เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของความทุกข์ค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เราเองนั่งโทษวาสนานั่งโทษโชคชะตา นั่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนี่มันเวรเป็นกรรมอะไรของฉัน ฉันถึงต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ฉันถึงต้องเจอคนแบบนี้ คุณรู้ไหมคะ ว่าคนที่ทำร้ายคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่ทำร้ายตัวคุณอยู่นั้น เป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของความทุกข์เพราะอะไรรู้ไหมบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง สมมติอดีตคุณเคยทำแบบนี้แล้วมันผิดพลาดไป มันผ่านไปแล้ว แต่คุณกลับย้ำทุกข์ย้ำเจ็บย้ำมันอยู่ตรงนั้น เช่น ในอดีตคุณอาจจะเคยตีลูกคุณแล้วคุณรู้สึกแย่มากเลยที่คุณตีลูกคุณรุนแรงมาก และคุณก็ย้ำอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยฉันไม่น่าทำกับลูกฉันแบบนั้นเลยทั้งๆที่มันผ่านไปแล้วบางครั้งจนลูกเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ หรือกระทั่งครอบครัวของคุณล้มเหลว จนคุณมีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่แล้ว คุณยังรู้สึกก่อนในอดีตว่าเฮ้ยฉันความล้มเหลวของฉันมันแย่มากเลยอะทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างโน้นทั้งๆที่อดีตมันจบไปหมดแล้ว คุณรู้ไหมคะว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นความทุกข์หรือมีเจ้ากรรมนายเวรจากอดีต เพราะเขาไม่ยอมปล่อยอดีตค่ะเขาย้ำทุกข์กับอดีตของเขาแล้วเขาเรียกมันว่าความทุกข์ที่มันมาตามหลอนเขาคือเจ้ากรรมนายเวรจริง ๆ แล้วมันมาในรูปแบบของความคิดของเราต่างหากค่ะ ถ้าวันนี้วิธีการที่จะหยุดเจ้ากรรมนายเวรรูปแบบของความคิดเลยก็คือการที่คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณอยู่กับตรงเนี้ยคุณมีครอบครัวใหม่แล้ว คุณอยู่กับครอบครัวตรงนี้ทำตรงนี้ให้มีความสุข ในอดีตที่คุณเคยทำธุรกิจมาล้มเหลวนั่นมันจบไปแล้ว แล้วคุณกำลังสร้างธุรกิจใหม่ให้คุณอยู่กับตรงนี้ให้มีความสุข ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาสติของเราดึงขึ้นมาอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าโล่งโปร่งสบายเบาแล้วก็มีพลัง คุณจะไม่รู้สึกอมทุกข์อมโศกและรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอีกเลยค่ะเพราะคุณจะรู้ว่าในทุกๆวันคุณจะทำมันให้ดีที่สุดนั่นเอง ดังนั้นไม่ทุกข์ถึงอดีตไม่โหยหาถึงอนาคตแต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่มาตามหลอกหลอนคุณจะหายไปนั่นเองค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องโทษฟ้าดินมาตลอดเลยนะคะแล้วคิดว่าเฮ้ยเราทำไมทำบุญกับคนไม่ขึ้น ไม่ว่าเราทำอะไรทำไมมันเหมือนมีเวรมีกรรมตลอดเวลาเพิ่งรู้ค่ะว่าเวรกรรมที่เราพูดถึงหรือเจ้ากรรมนายเวรนั้นมันมาในรูปแบบของสิ่งที่เราแม่งคิดเอง ดังนั้นครูเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรครูถ่ายทอดคลิปฟรีค่ะผ่านมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งคุณสามารถขอคลิปฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Teachersita ดอท คอม นะคะหรือสามารถพิมพ์ที่ YouTube ก็ได้ ติดตามหน้าเพจสดๆที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ เพราะเชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ตามหลอกหลอนคุณหมดเวลาแล้วค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่เดย์หน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ